สวัสดีครับ คลิปนี้พามาดู
ตาสมกินเยอะ
วัวเด็กครับ วัวเด็ก
มันไม่กินฟัง
เลี้ยงง่ายครับ กินง่าย
ไม่เคย
ชุดนี้น่าจะ ราคาน่าจะอยู่ที่หมื่น หมื่นกว่าๆครับ ทรงแล้วเป็นวัว วัวไทยครับ ดูจากหู เมื่อก่อนแถวนี้จะรกๆหน่อยครับ แต่เดี๋ยวนี้นี่โล่งเลย เลี้ยงวัวครับ
มาดูใกล้ๆมัน
เขากลัวหรือเปล่า
แต่พี่ไม่ชอบดูใกล้ๆอ่ะ
เขากลัวหรือเปล่า ไปดูดิ
มอง
อ๋อโก้ก็อยู่ตรงนี้แหละงั้นน่ะ
ไปดู วัวสี
แม่ครัว
จะเดินไปทางนั้น เออ เราจะอยู่ตรงนี้กันอยู่
จับมือ ตอนนี้ผมอยู่ที่สุโขทัยครับ
ที่จะกระต่าย
ก็แถวนี้จะ
อันนี้
เริ่ม เลี้ยงวัวกันแล้วครับ ก็จะเป็น เลี้ยงวัวตัวผู้ซะส่วนใหญ่ครับ
จะ
ที่เห็นก็มี
มันจะเป็นวัวตัว
น่าจะเป็นตัวผู้หมดครับ
สีขาวนะเพราะมัน
ออกแนว
ตัวไม่ ดำดำเลย
เลี้ยง
ตัวดำดำ
ธรรมชาติครับ ปล่อย ปล่อยเลี้ยง แล้วก็มีหญ้ามาให้ มาอยู่ในร่มเนี่ยนะ ชุดนี้มีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกตัว ก็วัวประเภทนี้ก็จะ กินง่ายอยู่ง่ายครับ
ทีนี้ วันควายดูอุ้ย
ถ้า ถ่ายพยาธิ สองสามเดือนครั้งก็จะอ้วนเร็วครับ เพราะว่าเป็นออกแนววัวไทย มีหูยาวอยู่ หนึ่ง สอง ประมาณสองตัว
หนูฟังสามตัว
เท่าที่ดูครับ แต่โตมาก็ออกแนวหูสั้นครับ
ดู ดู
เป็นวัวที่ตลาดวัวขุน
ดู ดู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 
ค่อนข้างนิยมครับเพราะว่ากินดีกินเก่ง กินเก่งแล้วก็ ให้เนื้อเยอะครับ เพราะเขากินดีกินเก่งเนาะ นี่ครับ ไม่รู้ว่า เจ้าของเป็นใครครับ อืม หลบหน่อย รถมา เมื่อก่อนแถวนี้จะรกๆหน่อยครับ ทางจะรก แต่เดี๋ยวนี้นี่โล่งแล้วครับ อากาศร้อนครับ
อื
แต่แมลงก็
มปัง
เอาเรื่องอยู่เหมือนกันครับ
ปัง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 
หลบรถหน่อยหลบรถหน่อย หลบหลบหลบเข้ามาในร่มนี่ ส่วนใหญ่แล้วที่นี่จะเลี้ยงวัวขุนครับ ซะส่วนใหญ่
ปัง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 
จะไม่ค่อยมี
ปัง
วัวคอกเป็นแบบ
ปัง
เลี้ยงแบบ เอาลูกตัวเลี้ยงตัวเมียเอาลูกอย่างเงี้ยไม่ค่อยมี
ไม่เหมือนเรื่อง
ไป <laughs>